ดีครับ พบพ้อกับนายฮ้อยเคนอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ นายฮ้อยเคน พาพี่พาน้องลงมาทุ่งไร่ทุ่งนาพี่ครับ ไปเบิ่ง น้องเพิ่นใส่เบ็ดเนาะครับ ใส่เบ็ดจังซี่ล่ะครับผมเนี่ย เพิ่นใส่เบ็ดนำป่าเขาที่ไอ้ เพิ่นตีเขาเนาะครับ เพิ่นดูดเขา นี่นะครับ นี่นะครับ ใส่จังซี่หลังนี่ครับ มันถืกว่าหั่นนะ ไปเบิ่งกัน ไปดูกัน ว่ามันสิเป็นจังไดนะครับ เอาสุ่มมาพร้อม ไหนปลา โอ้โห โดนเมื่อกี้ใช่ไหม ไหนดูสิ ดูสิ มาดูสิ
ให้มันใส่น้ำกระปุก
ไหนดูสิ โอ้โห ไหนครับ ไหนนะ โอ้โห ไหนวะ ไม่เห็นเลย วางลงสิ นั่นนะครับ ปลาค่อถืกเบ็ด เอา จับไว้ มื้อแลง มื้อแลงเพิ่นสิมาเบิ่งนำกันครับ มื้อแลงเนี่ย ถ้าเบิ่งมื้อแลง ใส่จังซี่ล่ะครับ ปลาหลายครับผม เอากันบ่ได้ น้ำมันหลาย
น้องไปดูเบ็ดน้องดิ
เหยื่อหยังปุ๊ก
เดือน
เนี่ย ใส่เหยื่อเดือน
บ้านใดนกหยัง
นกไอ้นี่แหละ นก เกือบโลว่ะ ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย
เวลา
ให้เอาไปลาบ
เนี่ยคือมันเป็นสิว่าบ่เห็นตัวปลา มาแลนไผจูดออก
แล้วพ่ออันว่าอยู่ตรงนี้
อย่าล้มเลย
พ่อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เล่นแหละ
ในจักหลังแหละ ฮะ
20กว่าหลัง
ที่ใส่แล้วไหม
50
ใส่ลองเบิ่งครับมื้อหลังตอนช่วงตอนแลงถามว่าติดตามกันเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันจะเป็นจังไดกัน เมื่อคืนบ่ได้ใส่แม่นบ่
บัว ขึ้นมาลองเฉย พอ
เอาหั่นละ บ่ต้องเอาลงเลิกหลาย เออเอาไว้ซ้ำนั่นแหละเอาพ่อมันสวบตุ๊บ
ให้อยู่มีปลา
หาปลาธรรมชาติครับน้ำไห่น้ำนา ช่วง รอฝน ฟังนี่เขาบ่ใส่น้ำแน่นี่
บัว
รอถ้าเบิ่งกันครับมื้อแลง หาอยู่หากินครับมันสิถือปลาหยัง นี่แหละครับชาวไร่ชาวนาเฮา กบ กบก็ขิงคากวะ ไม่หนังวะ โอ้ขิงคาก ผมนึกว่ากบ โอ้ย มาเบิ่งครับ ตามไปดู จะได้หยังครับผม ตามมาเบิ่งครับ ไป ก้านเบ็ด ตามไปดู ย่ำเบ็ดลงเบิ่งครับ โอ้ ถืกแล้วครับผม ถืกแล้ว ถืกแล้ว หลังแรก เนี่ยครับ ปลาค่อน้อย นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นั่น ถืกแล้ว หนึ่งตัว เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจั่งมาเอา ผมบ่มีถุงมาใส่ ใส่ปะ หลังก็ถืกครับ ถืกหลังหนึ่ง เจอไหมหนู
ได้อยู่ครับ
ฮะ
ได้แล้วเนาะ
มันลากเบ็ดไปพุ่นเถอะ ฮะ ได้จักตัวละ
สี่ตัว
อันยัง อันนี้มันสวบจังไดเนี่ย มันก็ขึ้นมาฮอดพี้อันนี้ คือดับ โอ้ บักหล้า เร็วๆ มันอยู่นี่ นี่ มันซ่อนอยู่เนี่ย เนี่ย เบ็ดอยู่เทิงฟ้าพุ้นน่ะ หลายนี่แหละ ดูสิ โอ้ ถ้าเบิ้งครับถ้าเบิ้งหลายตัวอยู่อู้ถือหลายตัวถืออยู่นี่
หลายตัวอยู่ในนา มันจะยาม10หลัง
โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้องครับ
หรือเป็นร้อยมันเนาะ
ครับพี่น้อง ครับพี่น้องโอ้ ครับขาอยู่หมานครับหมานมื้อนี้หมานอยู่ เบ็ดล้วนๆ ครับพี่น้อง
ไปเหลืออีก80หลัง
ยามอีก80หลังครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับ
ดูดิอ้อมสามให้อยู่ในร้อย
เอากระป๋องคือบ่เอา
บ่หนัก
ไปเบิ่งครับพี่น้องไปเบิ่ง <laughs> ไปไหมไปไหมครับไปไหม โอ้เหงื่อหล่นตัวนี้ เอาใส่เลย
น้ำคุณใส่เขียดนะ
อันนี้ใส่เขียดลองเบิ่งครับสิเป็นจังได บ่ต้องเอาจมบ่ต้องเอาจมนั่นละพอดี
นี่มันบอก เป็นลังนึงอยู่เลย
จังหวะ ไปทางหน้าพุ่น น้องก็ถือครับ น้องนี่กะหล่อน เปลี่ยนเหยื่อครับ เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ เหยื่อหมด ลองเบิ่งครับพี่น้อง ไปต่อ ตัวนี้ครับ อันนี้ครับ จะย่างใส่ทั้งกลางบ่
เบิ่งลิ้นก่อนให้เบิ่งกัน
นี่หยังล่ะ ถูกปากน้อยแต่ ได้แล้วครับพี่น้องถูกเลือดตัวเดียว น่า เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ หลุดจ้อย
ไม่ไปกินมื้อนะ
<laughs> มันกัดมินๆหนึ่งครับพี่น้อง เอา เปลี่ยนเหยื่อ หลังนี่ถืกแต่ว่าหลุดครับผม
เขาน้อยกัน
นี่คอน้อยครับผมคอน้อยเพิ่นว่า
อันนี้เห็นว่า
ยางโดนเติบเลยนี่ครับผมเด็กเติบเลยเด้เนี่ย
รอบแรกรอบแรก
นั่นพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับเห็นบ่
ไปเบรกไปเบรก
นั่น ครับเห็นบ่ มาอีกแล้วครับผมตัวเนี้ย ย่างไปเบิ่งทางกลางก่อนครับ เนี่ยหลังๆนี่มันหล่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ตอนเช้าเฮาจังสรุปยอดเลยเนาะครับเนาะ ว่ามันสิได้เท่าใดเท่าใด รอติดตามเบิ่งช่วงเช้าครับผม เบิ่งนำกันตัวนี้ก่อนครับ โอ้ แม่นบ่วะ แม่นหยังวะ อันไหนพี่น้อง นั่น นั่น ตัวมาพักควรอยู่ครับ หนึ่งแต้ม เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน ก็พอได้เด้อเนาะครับพี่น้อง โอ้ มัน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 ครับ นายฮ้อยเคนมื้อนี้ สุดยอดเลย ตัวกำลังตัวงามๆ ไปหลังบ่อนี่ครับ ไม่เป็นอีก เห็นบ่ครับ หมักเป่งเลย
เป็นของดีบ่ เป็นของดี
นี่ เห็นบ่ เนี่ยพี่น้องครับ หมานครับ มื้อนี้หมาน ได้ดุกอุ้ยตัวหนึ่งกับปลาค่อ สุดยอดเลย อันนี้สำหรับค่ำคืนนี้ครับผม รอติดตามนายฮ้อยเคนในช่วงตอนเช้าครับ
รอ รอ
รอดู รอดู
ฮอด 10 โลวะ
ครับผม ฝากกดติดตามช่องนายฮ้อยเคนนำเด้อครับเด้อ มักชอบจังใดก็ได้
นั่นได้บางหันเตะบักอีกนะ
ดินต่ำๆ เดี๋ยวจะบ่ได้ยินเด้
ที่ตัวลงไปนะ
นี่แหละพรานปุ๊ก
เดี๋ยวอีกเครื่องนึง
นี่ครับ ใส่เบ็ดบริเวณนี้แหละครับ เมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง ก็ได้หลายอยู่ครับผม อันนายฮ้อยเคนนี่พาไปเบิ่งนะครับ มื้อนี้นับยอดมันได้ส่ำใด ก็ใส่เบ็ดหาอยู่หากิน ผมพี่น้องครับ ไปหาน้องเพิ่นแล้วล่ะครับผม ไปเบิ่งแล้วก็น้องเพิ่นขายแหละครับ เพิ่นว่าน้องเพิ่นได้ 9 โลเมื่อคืน ใส่แถวๆ นี้แหละครับผม เลาะฝั่งทางนี้แหละ นำไฮ่นำนา มีแต่ตัวใหญ่ๆ แล้วว่าขาย 9 โลได้ปลาดุกตัวหนึ่ง เอาครับ บ่เป็นหยัง รอเบิ่งคลิปหน้า เดี๋ยวสิหาเฮ็ดคลิปดีๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอาคลิปนี้นะครับ อำลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ นายฮ้อยเคนครับผม มีหยังหลาย แค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ